คุณดีดีเป็นลูกหนี้ตามคำพิพากษาขายสินทรัพย์ที่ติดจำนองธนาคารอยู่ได้ไหมครับถ้าสินทรัพย์ที่ติดจำนองธนาคารอยู่ขายได้ครับ หลายคนบอกว่าเฮ้ยขายทรัพย์สินที่หลังจากที่เราโดนพิพากษาขายทรัพย์สินไม่ได้ คำถามผมคือไอ้ทรัพย์สินที่คุณจะขายมันเป็นหนี้แบงก์อยู่เปล่าสมมติคุณโดน ซิตี้แบงก์ฟ้องและไอ้หนี้ไอ้เนี้ย เป็นหนี้อยู่กสิกรเนี่ยสมมตินะ แล้วคุณก็จ่ายหนี้กสิกรไม่ได้ แล้วมีคนมาซื้อ ที่ดินหรือบ้านหลังนี้ของคุณพอดี คุณก็ต้องขายเพื่อไปใช้หนี้กสิกรป่ะกูจะเก็บเอาไว้ให้มันกสิกรหนี้บานทำไมเพราะฉะนั้นเนี่ยขายหนี้ที่มันติดจำนองอะได้ไม่มีปัญหาแต่ถ้ามันมีส่วนต่างเยอะๆคุณก็ต้องหลบเลี่ยงให้ได้วิธีการหลบเลี่ยงอะไรไงต้องคุย detail ไม่ใช่ว่าเป็นหนี้อยู่3ล้านคุณขายได้5ล้านคุณไปทำบันทึกไว้ที่กรมที่ดินว่าคุณขายได้5ล้านไอ้เจ้าหนี้อื่นไม่รู้เฮ้ยคุณขายหนี้คุณขายบ้านที่ดินแปลงนี้5ล้านคุณเป็นหนี้กสิกรแค่3ไอ้2ล้านคุณเอาไปไว้ไหนอันนี้มันต้องทำเนียนๆแต่ว่าจริงๆในหลักการมันขายได้คุณเวอร์ตี้ว่าผมกู้คอนโดผ่านแล้ว3ชั้น3วงเงิน 2.6 ล้านแต่แจ้งขอย้ายห้องไปชั้น7ห้องนี้ราคา 2.99 ทำเรื่องขอย้ายกับทางโครงการแล้วสะดวกจ่ายส่วนต่างเพิ่มแต่ธนาคารแจ้งไม่อนุมัติห้องใหม่ที่ย้ายงงเลยคือมันต้องทำเรื่องอนุมัติใหม่มั้งครับพี่ มันต้องทำเรื่องอนุมัติใหม่แต่ส่วนใหญ่จะไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรนะแต่ว่าคือถ้าเปลี่ยนหลักประกันเฉยๆมันไม่น่ามีปัญหานะครับถ้าเปลี่ยนหลักประกันไม่น่าเป็นปัญหานะผมก็จัดใหม่แล้ว ถ้าเปลี่ยนหลักประกันเฉยๆไม่น่ามีปัญหาหรอกครับ มันคงมีอะไรสักอย่างป่ะพี่ ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ถ้าเปลี่ยนหลักประกันเฉยๆไม่น่ามีปัญหานะ คุณ PS เบงบอกว่าผมฟังมานานเผื่อเอาวิธีมาปรับใช้กับตัวเองจากเครดิตเสียตอนนี้กู้อะไรก็ผ่านโอ้โหสุดยอด เก่งครับเก่ง try doing something ว่ากำลังจะเซ็นปรับโครงสร้างหนี้บ้านครับ อยากทราบว่าถ้าชำระได้ปกติประวัติจะกลับมาดีเพื่อ ปรับโครงสร้างหนี้บ้านแล้วกลับมาผ่อนตรงแล้วจะ retention กับแบงก์เก่าเป็นไปได้ค่อนข้างยากครับเป็นไปได้ค่อนข้างยากครับบอกเลยเป็นไปได้ค่อนข้างยากเอาเป็นว่าสไตล์ผมนะคุณ เลิกฝันนี่มองกล้องเลยเนี่ยผมมองกล้องนะผมมองตาคุณอยู่เนี่ยเลิกฝัน เลิกฝันเป็นไปไม่ได้ถ้าจะ retention ครับเป็นไปไม่ได้คือถ้าจะ refinance ยังยากเลย แต่ว่าหลายคนบอกเฮ้ยถ้าเกิดจะ refinance ยังยาก retention ก็ไม่ได้นะผมแนะนำว่าอย่างนี้ ผมอยู่ไกลไมค์ก่อนดีกว่าเขาเรียกว่าปรับโครงสร้างหนี้ให้ตรงก่อน อย่างน้อย2ปีนะแล้วลองจะรีไฟแนนซ์ค่อยว่ากันตอนนี้ที่เราจะต้องปรับโครงสร้างหนี้เพราะว่าเราเหนื่อยใช่ไหมเราเหนื่อยในการผ่อนตอนนี้เอาปัจจุบันให้รอดก่อน เอาปัจจุบันให้รอดก่อนอย่าเพิ่งไปถึงอนาคตหลายๆคนนะครับโอ้โหเนี่ยจะรีไฟแนนซ์ได้ไหมอนาคตเครดิตจะเสียไหมนู่นนี่นั่นผมถามเอาอย่างนี้นะเอาหยาบๆตามสไตล์ผมเนี่ยถ้ามึงไม่ปรับโครงสร้างหนี้ตอนเนี้ยมึงจะไปได้ไหมยังไงไม่ได้บอกยังไงก็ไม่ได้เอาไม่ได้มึงจะไปกลัวทำไมวะ ไม่ได้แล้วมึงจะไปกลัวทำไมว่ามึงจะเครดิตเสียเพราะไงมึงก็เครดิตเสียอยู่ดีเพราะฉะนั้นปรับโครงสร้างหนี้ไปก่อน นะคุณ try doing something ก็ปรับโครงสร้างหนี้ไปก่อนนะ retention ยากผมบอกเลยว่ายากคุณประกายดาวผ่อนรถดอกเบี้ย fix ดีกว่าตัดต้นตัดดอกเฮ้ยไปดีกว่าได้ไงอะลดต้นลดดอกดีกว่าสิครับ <laughs> fix ไม่ดีครับลดต้นลดดอกดีกว่า fix นี่ไม่ได้หมายความว่ามัน ไม่ได้หมายความว่ามันดีนะความว่า fix คือมัน fix แล้วว่าสมมติมัน 5% ก็คือ 5% แต่ว่ามันไม่ลดต้นลดดอกให้คุณเอาผมยกตัวอย่างง่ายๆนะการคิดดอกเบี้ยรถมันคิดยังไงป่ะสมมติคิดดอกเบี้ยคุณ 5% fix 5% คุณกู้รถ 100,000 บาทดอกเบี้ย 5% คือเท่าไหร่ครับ 5,000 ถูกไหม 100,000 บาทดอกเบี้ย fix 5% คือ 5,000 คุณผ่อนรถกี่ปีคุณผ่อนรถ5ปี5ปีก็คือปีละ 5,000 5 ปีคือ 25,000 25,000 บวกอีก 100,000 เป็น 125,000 นะแล้วก็ผ่อน5ปีคือ60เดือนคูณ60หารมันก็ประมาณ 2,000 กว่าบาทมันดียังไงล่ะฮะ มันจะดียังไงในเมื่อ ดอกเบี้ยปีละ 5,000 ถ้าคุณผ่อนแบบลดต้นลดดอกปีที่2ดอกเบี้ยคุณจะลดลง แต่นี่มันไม่ลดมัน fix มัน flat rate ไม่ดี <laughs> ไม่ดีกว่าอยู่แล้ว คือต้องอธิบายแบบบนกระดาษถึงจะรู้นะคุณมงพลโดนขายหนี้ไปธอส.ขอ haircut ความน่าจะเป็นได้ไหม ขายหนี้ไปธอส.ธอส.รับซื้อหนี้ด้วยเหรอครับ ไม่น่าจะใช่มั้งครับผมว่าน่าจะผิดหรือเปล่าธอส.ไม่รับซื้อหนี้มั้งครับ ไม่น่าจะใช่นะครับไม่น่าเป็นไปได้นะครับธอส.ไม่น่ารับซื้อหนี้อ่ะแต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงก็ไปธอส. haircut เป็นไปไม่ได้แล้วครับเป็นไปไม่ได้ไม่มี haircut อยู่แล้วธอส.จำไว้เลยนะครับธนาคารของรัฐ haircut ต้นไม่มีทางได้ haircut ดอกมีโอกาส แล้วก็พี่เปิดคอร์สบอกด้วยนะอยากเรียนการเงินการแก้หนี้ลูกค้าหนูเป็นเจ้าของอ๋อโอเคยินดีเดี๋ยวพี่บอกอีกทีเดี๋ยวขอเขียนหลักสูตรให้เสร็จก่อน ขอบคุณครับคุณ try doing something ผมว่าปรับโครงสร้างนี้ไปก่อนนะเลิกคิดจริงๆ คือ ไม่ใช่ว่าแบบว่าผมชอบเขาเรียกว่าชอบทำลายความหวังของคนเนี่ย คือบางครั้งอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้ผมก็จะทำลายเพราะว่าคุณจะได้ไม่เสียเวลามาเอาพลังสมองมา เสียเวลาเอาง่ายๆ คุณ BP Rock บอกว่าถ้าเราเปิดบัญชีใหม่เจ้าหนี้มีโอกาสเจอแล้วอายัดไหมผมเคยโดนอายัดบัญชีธนาคารกสิกรไทย 3,000 บาทธนาคารกสิกรไทยสาขาอะไรไม่บอกแล้วกันแล้วก็พอโดนอายัดปุ๊บก็จะมีหมายมาที่บ้าน มีหมายมาที่บ้านเสร็จก็เห็นหมายอ้าวโหแม่งกูโดนอายัดแล้ว สักพักก็มีโทรศัพท์จากผู้จัดการสาขานั้นโทรเข้ามาไม่น่าจะเป็นผู้จัดการ พวกสมุดบัญชีคุณยุทธนาบัญชีคุณโดนอายัดแล้วนะคะอย่าให้ใครโอนเข้ามานะไม่งั้นเดี๋ยวโดนดูดหมดนะเงินน่ะอะไรเงี้ยแล้วก็ครับครับแต่หลังจากนั้นผมอีก2อาทิตย์ผมก็ไปเปิดบัญชีเดิมที่ธนาคารเดิมสาขาเดิมอ่ะก็ไม่โดน นะ ตอบไม่ได้ครับขึ้นอยู่กับว่าเขาจะมาเจอหรือเปล่าตอบไม่ได้จริงคุณธีรศักดิ์บอกว่าเอาเงินจ่ายหนี้คนรู้จักหรือจ่ายบัตรดีครับ เป็นคำถามที่ตอบยากนะ เอาเงินจ่ายหนี้คนรู้จักคือเราไปยืมเงินคนรู้จักมาถูกไหมหรือไปจ่ายบัตรดี ต้องถามงี้ก่อนว่าต้องถามงี้ก่อนนะคุณต้องเลือกฝั่งก่อนว่าไอ้หนี้คนรู้จักตัดไปก่อนนะเอาเป็นว่า ฝั่งบัตรเครดิตหรือหนี้ในหนี้สถาบันการเงินเนี่ย คุณคิดว่าคุณจะจ่ายไหมคุณคิดว่าคุณจะจ่ายไหม จะจ่ายหนี้สถาบันการเงินไหม ถ้าคุณคิดว่าคุณจะเก็บให้หมด หมายถึงหนี้สถาบันเงินหมายความว่าจะค่อยๆจ่ายปรับโครงสร้างหนี้ haircut ตึ๊บถ้าจะจ่ายนะหนี้สถาบันการเงินนะหนี้คนรู้จักเก็บไว้ก่อน แล้วไปคุยกับเขาบอก เฮ้ยพี่มึงน้อง คุณ ใครก็ตามเรียกสรรพนามอะไรก็ตามบอกว่า ขอเก็บไว้ก่อน กูไม่ลืมมึงหรอกพระคุณของมึงเนี่ย ผมไม่เป็นอย่างนี้นะผมบอกเพื่อนผมผมติดหนี้เพื่อนผม2คนประมาณ500,000นะ เฮ้ย บุญคุณของมึง2คนกูไม่ลืมนะกูซึ้งใจมากที่ตอนที่กูเดือดร้อนมึงช่วยกู แต่เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนอีก1ปีเดี๋ยวมาคุยกัน ดอกเบี้ยเดี๋ยวกูให้อย่างสะสมแล้วผมก็ไป เคลียร์หนี้บัตรปุ๊บปุ๊บปุ๊บพอผมเคลียร์เสร็จเฮ้ยผมเคลียร์หนี้บัตรไปสักพักนึงผม ไม่เอาแล้วว่ะ เคลียร์ไปทำไมวะเคลียร์ไปกูก็ติดระบบในระบบบูโรอยู่ดีอ่ะ ผมก็เลยเคลียร์หนี้บัตรไปแค่2ใบแต่ผมไปมีหนี้นอกระบบพวกมาเฟียการพนันผมก็เลยไปเคลียร์หนี้พวกนั้นก่อนเพราะไม่งั้นผมโดนกระทืบตายแน่ผมก็เคลียร์พวกนั้นเสร็จผมก็ค่อยมาเคลียร์ หนี้คนที่ผมรู้จักเนี่ยแต่ว่าถ้าอย่างคุณธีรศักดิ์คิดว่าอยากจะเคลียร์หนี้ในระบบสถาบันการเงินให้จบก็ไปเคลียร์ตรงนั้นก่อนดีกว่าหนี้คนรู้จักไปเคลียร์ทีหลังได้ เพราะว่าเขาก็ทำอะไรเราไม่ได้ <laughs> คุณบรรศักดิ์หนี้กสิกร haircut ได้ไหมสบายสบายเลยฮะหนี้กสิกร haircut สบายสบายเลยครับบอกเลยคุณนรากรแบงค์เขียวขายหนี้ให้สุขุมวิทเข้ามายึดบ้านไหมหรือตามทวงถามมีบ้านค้ำก็ขึ้นอยู่กับคุณเนี่ยคุณจะจ่ายเขาหรือเปล่าอ่ะ <laughs> คุณไม่จ่ายเขาก็ยึดบ้านนะครับ คุณไม่จ่ายเขาก็ยึดบ้านแหละครับ ต้องถามกลับว่าจะจ่ายเขาหรือเปล่าล่ะฮะ จะจ่ายหรือเปล่าถ้าไม่จ่ายเขาต้องยึดเรื่องปกติ คุณชนัทพรเข้าคลินิกแก้หนี้หรือรอส่วนลด haircut ดีคะต้องบอกว่าเข้าคลินิกแก้หนี้หรือรอส่วนลด haircut ดีต้องถามว่าเป็นหนี้แบงก์อะไรบ้างครับ ที่ไม่เข้านะครับก็จะมี KTC JK สินทรัพย์ JK นะที่โอนหนี้มาจากกสิกรน่ะ ที่ไม่เข้านะ ที่ผมรู้ตอนนี้นะก็คือKTC กับสินทรัพย์ JK นอกนั้นก็เข้าหมดอะแต่ว่าถ้าคุณเป็นหนี้ไอ้สิ่งที่มันไอ้คนที่มันไม่เข้าอะคุณก็เข้าไม่ได้แล้วก็รอ haircut มันต้องมี detail มันต้องมี detail อะไรเงี้ยตอบได้ละเอียดนะครับแบงค์ม่วงอะ แบงค์ม่วงคือไทยพาณิชย์เหรอฮะไทยพาณิชย์ haircut ไม่เยอะ haircut ได้ไม่เยอะ haircut ได้ประมาณ 30% คุณลินลดาว่าเป็นหนี้กสิกร 30,000 บาทไม่ได้จ่าย4เดือนนานไหมคะถึงจะโดนฟ้องตามหลักการเขาก็ฟ้องพี่ได้แล้วล่ะครับถ้า4เดือนเดี๋ยวเขาจะมี notice มานะครับ notice ก็คือจดหมายบอกเลิกสัญญานะธนาคารขอยกเลิกสัญญาคุณลินลดานะเอาเงินมาจ่ายภายใน30วันอะไรประมาณนี้ นะครับแล้วเขาก็จะฟ้องตอบไม่ได้หรอกบวก6เดือนบวกลบ6เดือนบวกลบ เนี่ยระยะเวลา คุณจิรายุอันนี้พี่จิรายุใช่ไหม พี่จิรายุที่เพิ่งลงทุนทำธุรกิจร่วมกับ Antonio มาใช่ไหมครับ น่าจะใช่จำหน้าได้ ใช่เปล่าไม่แน่ใจบรรยากาศโดยรวมห้องไลฟ์สดดูดีมีเสน่ห์และมนต์ขลังมากน่าติดตามกว่าฟังเสียงอย่างเดียวและจัดแสงประมาณนี้พอดีแล้วครับโอเคขอบคุณครับพี่ที่มนต์ขลังมาก ก็เดือนละหลายหมื่นนะฮะค่าเช่า เดือนละหลายหมื่นคุณนิดดี้ว่าการอายัดบัญชีธนาคารถ้ามี5ธนาคารเขาสามารถอายัดได้หมดเลยไหม คืออายัดบัญชีธนาคารเขาก็อายัดได้หมดอะครับเขาเจอเขาก็เอาหมดอะ อายัดได้หมดครับ ก๊อปเพจหนูช่องหนูนะพี่คนรวยหมื่นล้านมาดูโง่เฮงกับหนูหลายคนแต่ระดับแสนล้านยังไม่เคยโอ้ยเหรอ น้องก๊อปมาบอกมาลงทุนกับพี่หน่อยดิ <laughs> ตอนนี้คือบอกว่าของดีราคาถูกเยอะมากแต่เงินไม่พอแล้วอ่ะเพราะว่าต้องกักเอาไว้ให้คนที่ร่วมลงทุนเขาเผื่อเขาจะเขาเรียกว่าไงเผื่อเขาจะเอาคืนอะไรเงี้ยคุณพลังศักดิ์กสิกร haircut ได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ 50% ครับ 50% ครับ ชัดไหมครับ 50% ครับ คุณชนะพร คลินิกแก้หนี้มีข้อดีข้อเสียอย่างไรคะ อยากเข้าเพราะไม่อยากรับโทรศัพท์ตรงนี้หรือไม่อยากให้ คือคลินิกแก้หนี้มีข้อดีข้อเสียยังไง ข้อดีคือเขาจะรวมหนี้นะครับเขาจะรวมหนี้มาให้เป็นก้อนเดียวเขาเป็นบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทนะต้องบอกว่าคลินิกแก้หนี้คือบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิท เป็นแบงก์ชาติโดยกองทุนฟื้นฟูถือหุ้นใหญ่นะครับ เขาจะรวบรวมเจ้าหนี้ทั้งหมดคือเขาไม่เอาเงินไปตัดให้คุณนะแต่สมมติว่าคุณมีหนี้เนี่ยอันเนี้ย 3-4 กองเนี่ย เขาจะเรียกมาคุยเฮ้ยอันนี้มึงมาอันนี้มึงนี่มาดูดิชนะพรเนี่ยเขามีรายได้เท่านี้ ภาระหนี้เท่านั้นตรงนี้ก็ดูเสร็จปุ๊บเหมือนวิเคราะห์สินเชื่อใหม่หลุดเลย แล้วเขาก็จะบอกว่าพวกมึงอ่ะ ให้เขาผ่อนเถอะนะครับดอกเบี้ยคิดประมาณ 5% มั้งผมจำไม่ผิด 5% แล้วให้ผ่อนได้ 7-10 ปีแล้วเขาก็จะเป็นคนเก็บเงินคุณไปให้ไอ้พวกนี้ถามว่าดีไหมมันดีอยู่แล้วครับมันดีอยู่แล้ว นะดีอยู่แล้วไม่มีอะไรไม่ดีเลย แต่ว่าเจ้าหนี้บางรายมันไม่เข้าเท่านั้นเองนะครับเจ้าหนี้บางรายไม่เข้า คุณนรากรถ้าเขายึดบ้านข้าวของในบ้านขนย้ายได้ไหมข้าวของในบ้านได้สิ ได้ฮะข้าวของเอาออกได้หมดอะครับคุณสมุดว่าเป็นหนี้บัตรเครดิต11ปีแล้วครับมีจดหมายมา ตามเขาจะอายัดเงินเดือนเราในธนาคารได้ไหมเป็นหนี้บัตรเครดิตหมายความว่าไม่ได้จ่ายมา11ปีแล้วใช่ไหมครับ คำถามคืออย่างนี้ผมสรุปเป็นข้อๆอย่างนี้คือ1เป็นหนี้มา11ปี นะเดี๋ยวนี่ไล่คำถามก่อนคุณสมุด เป็นหนี้มา11ปีนะ ต้องถามว่า เขาฟ้องยัง ถ้าเขาไม่ฟ้อง เขาไม่มีสิทธิ์ฟ้องคุณแล้วเพราะหมดอายุความแล้วเพราะว่าอายุความมัน2ปีหลังจากเราไม่จ่ายหนี้ นะครับต้องฟ้องภายใน2ปีหลังที่คุณไม่จ่ายหนี้ ถ้าเขาไม่ฟ้องแปลว่าอายุความขาด อายุความขาดคืออะไรอายุความขาดก็คือเขาทรัพย์เขายึดอะไรคุณไม่ได้อยู่แล้วอายัดอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย พูดง่ายทำอะไรไม่ได้เลยเหมือนทักษิณนะ <laughs> ทำอะไรมันไม่ได้มามันก็ อยู่นอนอยู่บนโรงพยาบาลตำรวจ ทำอะไรคุณไม่ได้เลยครับ ถ้าอายุความขาด คุณชนัทพรถ้าเราเป็นหนี้แบงค์ม่วงเรายังสามารถฝากเงินได้ไหมอ๋อเอาไปเป็นแบงค์อื่นฮะเอาไปแบงค์อื่นนะแบงค์เดี๋ยวมันก็ดูดเงินคุณดีครับเอาไปแบงค์อื่นครับ คุณ TT Channel บอกว่าบูโรช้ำมากเนื่องจากผมกดสินเชื่อออนไลน์ไว้เยอะอ๋อ ก็อยู่นิ่งๆสักอย่างน้อย6 เดือน6 เดือนเป็นอย่างน้อย นานไหมครับจะหายประมาณ6 เดือนเป็นอย่างน้อยครับ คุณกิจกรรมขายที่เงินผ่อนจะมีปัญหาภายหลังคือที่ดินเงินผ่อนเนี่ยผมบอกเลยว่าอันตรายเพราะว่าคุณผ่อนที่ดินเนี่ยผมมองกล้องเนี่ยผมมองหน้าคุณอยู่ ถ้าเกิดคุณผ่อนที่ดินเงินผ่อนเนี่ยความหมายก็คือว่าชื่อเนี่ยมันยังเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนั้นอยู่ไม่ใช่ชื่อคุณ นะครับ คุณมั่นใจได้ยังไงว่าเขาจะไม่เอาที่ดินแปลงนี้ไปทำอะไรในอนาคตหรือคุณแน่ใจได้ยังไงว่า ไอ้คนที่มาขายคุณเนี่ยอนาคตอาจจะเป็นหนี้บัตรเครดิตไปทำโปรเจกต์บ้าบอคอแตกอะไรแล้วเจ๊ง โดนแบงค์ยึด นะที่ดินแปลงนี้แบงค์ยึดได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ดินเงินผ่อนเนี่ย คุณมั่นใจได้ยังไงเอาแค่นี้ดีกว่านะ อย่าไปมั่นใจนะครับไม่น่ามั่นใจเลยผมเห็นมานักต่อนักแล้ว คุณ TGR ปกติคอนโดมือสองมีธนาคารไหนปล่อยกู้ 100% ไหมครับอู้เยอะแยะครับเยอะแยะไปหมดเลยพี่เราไปดูเลยเยอะแยะเลย UOB CIMB พวกเนี้ย ไปหาดูแต่ผมตอบไม่ได้นะครับแต่ผมตอบไม่ได้แต่ว่าไปหาดูครับมีเยอะแยะเลยครับเสิร์ช Google ดูเลยครับคุณพัชรีจากนี้ไปเศรษฐกิจการค้าขายยิ่งยากมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะสังเกตการค้าเงียบเหงาไปมากลูกค้าหดหายสังเกตได้แม้แต่ธุรกิจขายอาหารก็ มันน่าจะอิ่มตัวประมาณกลางๆปี67นะครับจากประสบการณ์ของผมที่ผม เจอลูกค้ามานะครับลูกค้าผมก็เป็นเจ้าของธุรกิจเยอะนะแต่ว่า ผมว่าอิ่มตัวจริงปี67ถ้าอิสราเอลฮามาสมันไม่ลุกลามบานปลายแล้วมันไม่ไกลไปกว่านี้นะก็น่าจะประมาณกลางปี67ก็น่าจะ ดีขึ้นนะฮะ คุณชนะพรยังฝากแบงก์อื่นได้ใช่ไหมฝากแบงก์อื่นได้ คืออย่างนี้คุณเป็นหนี้อยู่เนี่ยถ้าคุณยังไม่โดนฟ้องเนี่ยคุณฝากแบงก์อื่นได้แต่อย่าไปฝากแบงก์ที่คุณเป็นหนี้เขายึดได้เลยคืองี้นะ แบงก์ที่คุณเป็นหนี้เขาคือไทยพาณิชย์ใช่ไหมครับ ถ้าคุณเอาเงินไปฝากเขาไทยพาณิชย์เหมือนเดิมเนี่ย ยังไม่ต้องฟ้องไม่ต้องอะไรเขาก็ดูดเงินคุณได้เพราะเขาตอนที่คุณกู้ทำบัตรทำอะไรเขาให้คุณเซ็นเนี่ยเขาจะมี ข้อความไว้ว่าถ้าคุณค้างจ่ายเขาดูดเงินได้เลยแต่คุณไปอยู่แบงก์อื่นเนี่ยเขาดูดไม่ได้แต่ถ้าเขาฟ้องแล้วมีคำพิพากษาแล้วไปอยู่แบงก์ไหนก็ยึดได้หมดเหมือนกันโอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะฮะก็ฝันดี good night นะครับอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะถ้าเกิดเขาไปดูในคลิปไหนที่มีประโยชน์กับเพื่อนๆคนอื่นนะครับโอเคขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านวันนี้สวัสดีครับ